다시 만들어볼게 우리 이야기. 끝나지 않게 아주 기나긴 살같이 파고 스며드는 상실감은 잠시 묻어두길. 있는 너와 나 네가 날 떠나지 못하게 배경은 출구가 없는 좁은 방 안.
สองฝาค่ะ หนูกินเย็นๆ แล้วก็อิชิตัน ได้ปอร์เช่นี่แหละค่ะ
ขอบคุณที่มาแจกรถให้หนูนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
กุญแจอยู่ไหนอ่ะ
กุญแจเออลืมไว้ค่ะ ก็เลยแบบจอดทิ้งไว้อยู่ตอนนี้นั่นแหละค่ะ
เหยียบอีก อีก ลึกๆเลย คันโลดแรง
Who's that rebel in the queue for the Indian night? Spread cut to the side and teasing it tight. Cool in the gang got me looking round. Good God, that boy's just bringing us down. Rebel bar, you got everybody loving. It looks to me like you don't get out often, darling. To stand out in the scene, you got to fit in. For next week, I guarantee you'll be singing. Click, click, club, where be the love, click.
รับไปเลยฮะ
ขับกลับบ้านเลยนะคะ
ขับกลับบ้านไปเลยฮะ ไม่เอา โอ้โห ให้ไม่เอาด้วย
We've had enough.
คนที่นี่หรือว่ามาจากกรุงเทพ
Spit and spite with a push cat glow. I think I'll be getting my coat. Click, click. Click, click, click.
ถ้ามีนะฮะ เก็บ message นะฮะ ข้อความประกาศผลนะฮะของทุกวันนะฮะ เตรียมไว้เลยนะฮะข้อความเพราะว่าท่านจะได้สิทธิ์นะฮะดูหนังฟรีนะครับหนึ่งเบอร์โทรนะฮะหนึ่งที่นั่งที่โรงหนัง เอส เอฟ นะฮะมาแล้วนะฮะผู้โชคดีอยู่นี่เปล่าใช่ไหมเมื่อกี้นี้เดินโผล่มามาเลย คุณอะไรฮะคุณอะไร
ค่ะ
คุณหวาหวา
เราเรียกไม่ผิดนะคุณหวาหวา
คุณหวาหวาเป็นคนขอนแก่นเหรอฮะ
ค่ะ
อยู่อยู่อำเภอไหน
อำเภอน้ำพองค่ะ
น้ำพองอยู่แถวไหนฮะไกลไหมน้ำพองสามสิบสามโล ไม่ก่อนอื่นต้องโชว์ก่อน โชว์ฝาหรือกล่องนะฮะไหนไหนกำมาเลย โอ้โหกำมาเลยฮะไหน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 ฝาสีชมพูอ่อนนะฮะอิชิตันของแท้รสชาติอะไรฮะพัน
ชื่อหวาหวา
หวาหวาชื่อจริง
ชื่อทิชารัตน์ปัญญาเรียกค่ะ
อายุเท่าไหร่แล้วฮะ
ยี่สิบเก้าปี
ยี่สิบเก้าปี จะเป็นเศรษฐีเงินล้าน
คุณรู้ไหมน้องเขาทำอะไรครับ
ทำงานอะไรฮะ
เลี้ยงจิ้งหรีดค่ะ
เลี้ยงจิ้งหรีด
เลี้ยงกี่ตัว ปกติเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเนี่ยเขานับตัวได้จิ้งหรีดนี่นับได้ไหม
นี่ทำไม่ได้
แล้วเวลาขายนี่ไงขายเป็นโลอะ
ทำไม่ได้นะ
ขายเป็นกิโลค่ะ
อ่ะมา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 นี่อ่ะมาโหคนนี้แฟนพันธุ์แท้ อ่ะยืนตรงนี้เลยนี่นะฮะมีไหมไหนวันนี้วันนี้นะอ่ะรหัสอิชิตันงวดสิบสามนะฮะเดี๋ยวดูหน่อยอ่าเห็นไหมนี่นะฮะคุณวาวานะฮะชาวขอนแก่นพูด สิบหลักดังๆนะฮะ
เจ็ดสองแปดศูนย์หก ศูนย์หกแปดศูนย์ศูนย์สามสาม
โอ้โหนี่สายตาดีไหมฮะเนี่ย ไม่เห็นเหรอมองไม่เห็นขอขอตัวช่วยหน่อยตัวช่วยน้องมาน้องมาหาสาขามาดูหน่อยอยู่ใกล้ๆถูกต้องไหมสิบหลัก
น้องน้องอัดด้วยน้องอัดด้วยไหนน้องอัด
เจ็ดสองแปดศูนย์หกแปดศูนย์ศูนย์สามสาม
อ่า
ตรงไหมครับ
ตรงไหมตรงนะฮะได้ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทโอ้ยอยู่ไหนอะทอง
ทองคำมูลค่า
ตบมือให้หน่อยฮะนี่ฮะชาวขอนแก่นโอ้โหสั่นเลยฮะสั่นเลยคนมอบไม่ต้องสั่นคนรับสั่นโอเค ผิดกันนะมุกเยอะมากเลย
ชื่อทิชารัตน์ปัญญาเรียค่ะ อาชีพเลี้ยงจิ้งหรีดทำฟาร์มจิ้งหรีดนะคะ
ทำฟาร์มจิ้งหรีด
ค่ะ เลี้ยงทำเป็นฟาร์มจิ้งหรีดคือหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยเขาจะเลี้ยงจิ้งหรีดทำฟาร์มจิ้งหรีดกันแล้วก็ขายส่งอะค่ะรถมารับรับแบบเหมาฟาร์มเลยก็มี แล้วก็มาซื้อเป็นกิโลเพื่อมาทอดขายมาทำเป็นธุรกิจทอดขายตามตลาดนัดนะคะ
รายได้เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเจ็ดพันนะคะ
มีอาชีพเสริมอะไรด้วยไหม
จิ้งหรีดอย่างเดียวค่ะ
อย่างเดียวเลยเหรอฮะ
ค่ะ มีทีมงานจากบริษัทโทรมา บอกว่าคุณคือผู้โชคดี ตอนนั้นหนูทำอะไรไม่ถูกเลยค่ะ <laughs> ฝัน <laughs> เหมือนกับฝันเลยค่ะ
อะ ยังไม่เชื่อ
ดีใจค่ะดีใจหนูพูดอะไรไม่ถูกหนูดีใจหนูไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับหนู
ดีใจ
ไปเป็นทุนในการทำธุรกิจค่ะ
ปกติมีหนี้ไหมครับ
ก็มีค่ะ
มีใช่ไหมฮะ
ก็หนี้ตามหมู่บ้านนะคะกองทุนหมู่บ้าน
กองทุนหมู่บ้าน
ค่ะ แล้วก็หนี้การศึกษาด้วยค่ะ
เยอะไหมฮะ
ประมาณสองแสนนะคะ จะบอกคุณตันว่าขอขอบคุณที่มีโครงการดีๆ มาให้ ประชาชนมาให้พวกหนูอะค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนชวนให้ทุกคนมาดื่มอิชิตันกัน เพราะว่าอิชิตัน <laughs> อิชิตันเขามีโครงการดีๆอย่างเงี้ย บ่อยมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาลองลุ้นกันนะคะ
อิชิตันรหัสรวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเฮ้ โอเค
อย่าลืมนะครับ อิชิตันรหัสรวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอเคครับ
I can't fix, get it? I'm sick with it when I spit the venom in it. Drips up in a minute, gets the women in a quick dilemma. We can settle it now. And I don't know who did it, but they said it was Styles.